ไอ้พวกใหญ่เขาทำพิธี พักตรงนี้ก็ได้ครับ ไอ้ผลไม้นี่ก็ได้ ทำนะ ขออนุญาตนะ ถ่ายทำนิดนึง โชว์หน้าโชว์ตานี่ อย่าผ่านจริง ใจเย็นๆ ครับ เห็นไหม เห็นไหม มือสั่นมาแล้วนี่แต่ว่า ใช่ ตัวแรกครับ ตัวแรก วันนี้ตัวแรกครับ ของหมายนี้ครับ ครับ มั่วมาแล้วครับ เดี๋ยวหน้าแลตาที่ปลาอะไร เกณฑ์หลักตีจะได้หลุดตัว เดี๋ยวตรงไอ้เจ้าเรือทำคลิปมาให้ดี
รีบกล่าวเลย
ฮะ คืนบักเลี้ยวอยู่
มีติด มีติดตำรวจมาว่า
คนนั้นก็กินแล้วมั้ง กินแล้วกินแล้วมัวแล้วเห็นไหม โอ้กันด้วยจริงเว้ย เฮ้ย action ใช้ได้นู่ บ้านบ้านบ้านโอ้ยต้องซื้อด้วยกันแล้ว หมายแรกของคืนที่สองครับผม หมอตึงก็ทำงานเลยครับ ดูหน้าดูตากัน วันนี้ฝนโปรยๆนิดหน่อยครับผม ฝนโปรยๆนิดหน่อยครับ สู้ฝนไม่สู้ก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเชียร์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  ตัวแรกก่อนครับเชียร์ตัวแรกครับ ถึงแล้วครับ
มาแล้ว
อะไรครับ
หัวเสียม หัวเสียมหัวเสียม
ลายตอกครับลายตอก เฮ้ย ลายตอกครับลายตอกลายตอกยกยกยกโชว์ยกโชว์ดิ
ไปเร็วยกยกโชว์ดิ
ยกโชว์ดิ อันกลางอันกลาง โอเคครับผมครับผม ยังสดใสปิ๊งครับผม อย่างนู่นนู่นนู่นดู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  step ดู step ดู step ซะก่อน ฮัลโหลฮัลโหล ดู step โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โห เอาไปไหน
ไม่อยู่ครับ
ไปไหนแล้ว
มันเวียนอยู่เรื่อยครับ
มัวแล้วแค่นี้นี่นะครับ หลังจาก step มาแล้วเห็นไหม step มาครับเห็นไหมครับโอ้โหไม่ธรรมดา โอ้ทำไมมันขยายละมัวแล้วโทรศัพท์นี่ มัวแล้วมัวแล้ว นี่นะครับผม สีเงินครับ สนใจก็ เชิญได้ครับนู่นมือต่อครับผมนี่ดู วัวผมพังหมดแล้ว ไซส์นี้ครับ ดูเลยครับ เป็นขีด ตามเป้านะครับ เที่ยวนี้ผู้จัดการทีมเขาฉลองด้วยแชมเปญครับผม ฉลองแชมเปญแล้วครับ เฮ้ แล่ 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 อ้าว ไม่แรงแล้วอ่ะ โอเค <laughs> โอ้ ได้กล้อง <laughs>